สวัสดีครับน้าเปี๊ยกเล่าบอลนะครับ อยู่กับเราวันศุกร์ที่ 25 มีนานะครับ วันนี้นะจะมาพูดถึงประเด็นบอลโลกโซนแอฟริกาใต้ คู่ระหว่างทีมชาติกาหน้าพบกับทีมชาติไนจีเรียนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ ปัจจุบันครับทางด้านทีมชาติกาหน้าอยู่ที่อันดับที่ 61 ของโลกนะฮะนะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าใครเป็นคนจดสถิติตรงนี้นะครับ เพราะว่าฟอร์มค่อนข้างจะสวนทางกันนะครับ เพราะว่า 4 เกมล่าสุดของทีมชาติกาหน้ายังไม่ชนะใครมาครับ ไม่เข้าใจจริงว่าใครจดสถิติตรงนี้ฮะให้มาอยู่ที่อันดับที่ 61 ของโลกได้ยังไงครับ มาทางด้านทีมชาติไนจีเรียมั้งครับปัจจุบันอยู่ที่อันดับที่ 32 ของโลกนะฮะแต่ฟอร์มค่อนข้างจะผีเข้าผีออกนิดนึงฮะสถิติ 3 เกมล่าสุดแพ้มั่งชนะมั่งเสมอมั่งฮะแต่ก็ถือว่าอยู่ในฟอร์มสำหรับทีมชาติไนจีเรียนะครับ แต่ในมุมมองนะในวันนี้ 2 ชาตินี้นะมองว่าน่าจะเสมอกันนะครับผมฉะนั้นในมุมมองนะในวันนี้นะมองว่าเสมอแน่นอนครับผมฟันธงครับเพราะว่าสถิติ 3 เกมล่าสุด 2 ทีมชาตินี้นะครับผมผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะฮะ ฟันธงเสมอชัวร์ครับสำหรับ 2 ทีมนี้ครับ อย่าลืมนะครับ ติดตามข่าวสารดีๆแบบนี้สนใจแนวทางบอลที่เด็ดบอล @ID Line GURU88S แล้วเราจะกลับมาพบกันนะใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ